เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมเอามาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกขายให้นะครับคันนี้เป็น นิสสันนะครับนิสสันซันนี่นีโอครับเครื่องเกียร์ดี สีสวยๆนะครับบอดี้เดิมๆบางๆราคาถูกด้วย 39,000 บาทเองรถยังสวยเลยคุ้มค่าเกินราคาครับ สีบรอนซ์ทอง สวยเดิมบางครับเครื่อง 1,500 ซีซีไม่เคยแก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลยทีเดียวครับ ของเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก ภายในก็ยังสวยเบาะหนังเกียร์ออโต้แผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ด้วยนะครับสวยหรู VIP ครับ 39,000 บาทครับเกินคุ้ม สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ล้อแม็กนิสสันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ